ทะเลาะกันนะคะ ทุกคนแบบทะเลาะกันรุนแรงมากนะคะทะเลาะกันแบบไม่ทำแม่งมาแล้วช่อง YouTube แบบปิดแล้วไม่ทำแล้วไม่ถ่ายต่อ
นี่ไงเขาต้องตามใจเธอทุกอย่างถ้าเธอพร้อมคือเขาก็ต้องพร้อมใช่ไหมคราวนี้เขาบอกเลยเขาไม่พร้อมแล้ว
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style นั่นเองนะคะ ทุกคนคือวันนี้จูนต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะ ชอบแบบพี่จูนทำคลิปให้หน่อยสิพี่จูนทำคลิปนู่นคลิปนี่คลิปนั่นให้หน่อยสิอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าการทำคลิปของมินจูนนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทุกคนแต่ละคลิปแต่ละคลิปกว่าจะได้มานะคะ จะต้องมีปากเสียงจะต้องมีทะเลาะจะต้องมีขัดใจกันนะคะ ทุกคนคือแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วบางคลิปนะคะ ก็ถ่ายมาแล้วไม่ได้ลงก็มีก็คือว่าจูนอ่ะเดี๋ยวจูนอ่ะจะแกล้งไปชวนพี่มินนะคะ มาทำคลิปเดี๋ยวจูนต้องคิดก่อนว่าจูนจะชวนเขามาทำคลิปอะไรนะคะ ทุกคนแล้วต้องมีแผนการแบบอย่างรอบคอบนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงแกล้งผู้หญิงคนนี้ให้มันสำเร็จนะคะ ทุกคนจูนก็เลยจะมาจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะ ว่าการทะเลาะกันของมินจูนเวลาทำงานมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคือจูนอะเหมือนจูนจะเอาเรื่องจริงอะมาล้อเล่นกับพี่มินอะนึกออกไหมเหมือนแกล้งเขาไปในตัวนะคะ ทุกคนว่าเวลาจูนทำแบบเนี้ยแล้วก็จะโดนแบบนี้ เวลาพี่มินทำแบบนี้ก็จะโดนแบบนี้แต่วันเนี้ยเป็นการที่จูนจะทำคนเดียวนะคะ ทุกคนมาปั่นหัวพี่มินด้วยนะคะจูนต้องบอกเลยนะคะ การทำคลิปของเรานะคะ ทะเลาะกันนะคะ ทุกคนแบบทะเลาะกันรุนแรงมากนะคะทะเลาะกันแบบไม่ทำแม่งมาแล้วช่อง YouTube แบบปิดแล้วไม่ทำแล้วไม่ถ่ายต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาพูดถึงอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบรุนแรงรุนแรงถึงแบบว่าไม่คุยกันเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอดูว่าในคลิปจูนจะปั่นอะไรพี่มินบ้างนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จูนด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคน
จะทำอะไรอีกเนี่ย
ก็คลิปนั้นไงคลิปเล่าเรื่องอะ จะได้ลงคลิป เขาจะได้ทำงานเลยเขาได้ตัดคลิปเลยคืนนี้เขาไม่ง่วง
แป๊บนึง
อย่าเขาเซตกล้องอะไรไว้เลยนะถ้างั้นอะ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งเปิด
เอาแล้วเมื่อกี้ถามพร้อมไหมก็บอกพร้อมแล้ว
กดออกก่อนกดสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมินจูน
โอ้
Style นะคะทุกคน
แล้วเขาต้องพูดอะไร
ก็เธอบอกให้เขาเปิดพอเขาเปิดเสร็จปุ๊บเธอบอกว่าเธอจะพูดตามเมื่อกี้
เอ้า ก็หวัดดีแล้วไง
งั้นเธอพูดเอง
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับมินนะคะแล้วก็อยู่กับ โอ้ย
แป๊บหนึ่งดิก็มีคนทักมา
แม่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะ
แล้วก็มินค่ะ
วันนี้นะคะพี่มินเขามีเรื่องจะมาเล่านะคะทุกคน
อันไหนว่าเธอจะเล่า
เอ้า ก็เขาชวนเธอมาเล่าเรื่องคืนนั้นไง
เอ้า ก็เธอบอกว่าเธอจะเล่าเธอบอกว่ามาทำคลิปก่อน
ไม่ใช่ เขาบอกว่าให้เธอเข้ามาเล่าเรื่องของเธอวันนั้นที่เธอเล่าให้เขาฟังเมื่อวานเนี้ย
สรุปเรื่องไหนเนี่ย
ก็เรื่องที่เธอเล่าให้เขาฟังเมื่อวานเนี้ย
ที่แรกเขาว่าเข้าใจว่ามันเป็นคลิปของเธอเข้าใจไหม
ไม่ใช
อะไรแล้วก็ทำไมไม่บอกให้มันรู้เรื่องก่อนวะ
่ เออเอาใหม่เอาใหม่
ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมินจูน Style ค่ะมินนะคะและนี่ก็จูนนะคะวันนี้นะคะเอาง่ายๆคือว่ามันไม่ใช่เรื่องของมินแต่ว่าเอาเป็นว่ามินจะมาเป็นสื่อกลางในการเล่าเรื่องการทำไสยศาสตร์คุณไสยโดนของอะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องกันก่อนอ่ะคัดก่อน
อะไร ก็ทำไมไม่เล่าไปเลย
คัดก่อนเดี๋ยวมันพูดยากเดี๋ยวมันตัดไม่ได้
ก็เล่าไปเลยเขาเออ
ก็นะคะทุกคนมินก็จะมาเล่าเรื่องแบบคร่าวๆนะคะคือว่าเรื่องนี้มินได้ยินมาเป็นพี่น้องของมินเองนะคะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆอะไรประมาณนี้เราจะมาสมมุตินามว่าเราจะไม่ใช้ชื่อจริงเขานะคะแต่ว่าอ้างอิงเรื่องเขามาแล้วมินขออนุญาตมาแล้วนะคะก็จะใช้เป็น A กับ B อะไรประมาณนี้นะคะ
เอ้า แล้วก็บอกว่าจะใช้1กับ2
อุ้ยจะใช้อะไรมันก็เหมือนกันโอ้ยจะเข้าห้องน้ำอะไรตอนนี้เนี่ย
<laughs> เอาไว้เอาไว้เอา
ใครเข้าห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะโดนตีนะ เอาปิดก่อน ก็นะคะจะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันนะคะเรื่องมีอยู่ว่านะ คือว่าอ่ะสมมุติเป็น เด็กหญิงบีแล้วกันนะคะคือเป็นผู้หญิงนะคนนี้ก็มีพ่อนะคะชื่ออะไรนะจะสมมุติว่าอะไรดีอะ
อือฮึ B A B C เธอก็เลือกเอาสักอย่างดิ
เอ้ยเอาไม่เขานึกไม่ออก
จะได้ถ่ายไหมวันเนี้ย จะจบไหมวันเนี้ย
ก็มันนึกไม่ออก มันเป็นคืนที่แบบว่ามืดๆนะคะตอนนั้นก็คือแบบเขาได้โทรหาพ่อของเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็คือแบบเหมือนเขาก็ไม่รับสายไม่อะไร เอ้า จูนอะไรเนี่ย
รายการแจ้งแล้วให้กินยา
ไม่ต้องถ่ายแล้วคลิปเนี่ย
ก็กินยาเดี๋ยวมันเลยเวลา
เอามาถ่ายแล้วเธอก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยขัดหลายรอบแล้วเป็นอะไรของเธอนักหนาวะเนี่ยพูดอะไรก็ขัดแม่งทุกรอบ
ไม่มันถึงเวลากินยาแล้วเดี๋ยวมันเลย
เธอเขาไม่เล่าแล้วต่อไปเธอพูดเองโอเคไหมเขาไม่พูดแล้ว
ไม่เธอก็เล่านั่นแหละเดี๋ยวเขา ไม่เขาแค่ลุกเอายามาให้เฉยๆเอาถือก่อน กินยาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่า
เปิดฝาดิล่ะ
แป๊บนึงปิดกล้องดิ สรุปใครเล่า
โอ๊ย
เอาเล่าเล่า ก็เมื่อกี้เธอบอกว่าให้เขาเล่าแล้วพอเขาจะเล่าแล้วเธอก็จะมาพูด เอาดิเล่าดิ โอ้ยเธอ เอาสิเล่าสิรอฟังอยู่
ไม่เขาอะไรของเธอเธอเป็นอะไรเป็นอะไรในวันเนี้ย
ไม่ได้เป็นอะไรก็มันถึงเวลากินยาก็กินยา
เขาไม่มีอารมณ์แล้วจริงๆเอาจริงๆไม่มีอารมณ์แล้วเนี่ย
เออมาเดี๋ยวเขาเล่าเองทั้งนั้นน่ะเอาไม่ โอเคนะคะทุกคนก็นาย A เอาเป็นว่านาย A กับนาย B นะคะทุกคนนาย A กับนาง B นะคะคือผัวเขาอะเหมือนโดนทำของใส่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคือเขา
เขาไม่ได้เล่าถึงตรงนี้ถ้าเธอจะเล่าใหม่เธอก็ต้องเริ่มเข้าใจไหมอันนี้คือเนี่ยงงไปหมดแล้วว่าเล่าถึงตรงไหนตรงไหนอะไรแบบเนี้ยอะไรคลิปนี้อะไร
เอา ก็เขาเล่าต่อจากเธอไง
เอาไม่ได้เริ่ม
ก็เธอเล่ามาถึงตรงไหนเขาก็ต่อไง สรุปจะเอายังไงงั้นถ่ายใหม่เอาไหมล่ะ ถ่ายใหม่
ถ้าถ่ายใหม่ก็ตั้งใจคราวนี้ห้ามพูดห้ามขัดอะไรแล้วนะ
งั้นเธอก็เล่า
คือนะคะเรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ยบีอ่ะก็คือเป็นลูกสาวเอาเริ่มแบบนี้ดีกว่าบีก็เป็นคนเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าอยากเล่าให้ฟังมากๆก็คือบีเป็นลูกสาว A กับอะไรดีอ่ะนึกชื่อแม่มันไม่ออกนี่ติดอีกแล้ว
ก็ A B C ไปเลย
เนี่ย ก็ลูกมันดันชื่อบีไปแล้วอ่ะ
ถ้าแมงก็1 2ถ้าแมงก็ต่อ1 2
เออเอาใหม่ใหม่ขออีกรอบ
อุ้ยไม่จบหรอกวันเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ก็นะคะเอาเป็นว่าเริ่มเลยนะ A กับ B เป็นผัวเมียกันคู่เนี้ย A กับ B เป็นผัวเมียกันแล้วก็มีลูกคือหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งหนึ่งเป็นลูก
โอเคเนาะห
หนึ่งเป็นลูก
นึ่งเป็นลูก
นะคะ
แล้วก็คือว่าครอบครัวเนี้ยก็รักกันดีนะคะ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ
รักกันดีมากๆแล้ว B อ่ะมีแฟนเอ้ยไม่ใช่ ต้องหนึ่งมีแฟน
B หนึ่ง
นี่ไงคือมันเป็น A กับ B แล้วมันก็พูดเป็นหนึ่งมันยากอ่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่โอ้ไม่จบ
พูดชื่อเลยได้ไหมเนี่ยก็นะคะเอาง่ายๆเลยมีผัวเมียคู่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็มีลูกคือครอบครัวเนี้ยรักกันมากๆรัก
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะรักกันมากๆ
ใช่รักกันมากๆเลยแล้วอยู่มาวันหนึ่งคือเมียเนี่ยได้แยกไปเยี่ยมญาตินะคะอีกที่หนึ่งก็เลยทำให้ผัวก็อยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะลูกก็เรียนปกติอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
มันก็ทำให้เหมือนผัวอยู่บ้านคนเดียวทุกคนแล้วมันมีแบบเพื่อนร่วมบ้านอะทุกคนเขาคล้ายๆ
อือฮึ
เหมือน
<laughs> มือไปโดน <laughs> มือไปโดน
กำลังตั้งใจเนี่ยใจหายเนี่ยจูน
ขอโทษ ขอโทษ หืม
มันใจหายอะเข้าใจไหมทุกอย่างมันกำลังเนี่ยมาก
ขอโทษเอาก็ขอโทษไม่ได้ตั้งใจเออเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกห่างๆเดี๋ยวโทรศัพท์ออกห่างๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยแม่งเอ้ย
อ่ะ เอาดิ เอาไม่เล่าอ่ะ เอา เนี่ยพอจะทำคลิปแล้วเธอก็อย่างเงี้ยพอเขาขยันแล้วเธอก็ไม่ทำอ่ะ
และที่เขาขยันน่ะ
ก็นี่ไงก็
นี่ไงเขาต้องตามใจเธอทุกอย่างถ้าเธอพร้อมคือเขาก็ต้องพร้อมใช่ไหมคราวนี้เขาบอกเลยเขาไม่พร้อมแล้ว ไม่ทำแม่งมาแล้ว
เอ้า เนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยก็เป็น
เนี่ยใครกันแน่เป็นแบบนี้
ก็กำลังถ่าย
ตั้งใจทำพูดทุกอย่างพยายามบิ้วอารมณ์หลายรอบมากๆเพื่อที่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและดู แม่ง
เขาก็ตั้งใจ เขาก็ตั้งใจไงมิน
ตั้งใจอะไรตั้งใจพูดหรือตั้งใจแกล้งเขา
ตั้งใจแกล้งตั้งใจแกล้ง
จะแกล้งอะไรนักหนาวะจูนแกล้งอะไรแกล้งอะไร
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนนี่นะคะก็คืออย่างที่จูนบอกไปเลยนะคะตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเป็นยังไงเวลาทำคลิปแล้วเราทะเลาะกันมันเป็นยังไงนะคะทุกคนก็เหมือนได้แกล้งพี่มินด้วยนะคะทุกคน
อะไรไม่เข้าใจ
เขาจำลองเหตุการณ์ให้ทุกคนดูว่าเวลาเราทำคลิปแต่ละคลิปกว่าจะได้มาแต่ละคลิปอะเราเนี่ยเป็นแบบนี้เราทะเลาะกันแค่ไหนเราแทบจะปิด YouTube ไปกี่รอบแล้ว แล้วเขาก็เลยแบบไม่อยากคือไม่ได้อยากมานั่งเล่าให้ทุกคนฟังไงอยากมาทำให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง
ไม่เข้าใจคลิปนี้มันจะเป็นคลิปยังไง
ก็คือเขาแกล้งเธอไง เขาแกล้งขัดเธออะเวลาเราทำคลิปคืออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะทุกคนจูนจะเล่าให้ฟังคือว่ามันมีเรื่องจริงเนี่ยเรานั่งถ่ายคลิปกันอยู่เหมือนเวลาเปิดคลิปมีคนโทรเข้ามาก็หัวเสียและเริ่มทะเลาะกันแล้วอะเหมือนจูนพูดขัดเหมือนทำนองแบบพี่มินจะพูดอย่างนึงจูนจะพูดอย่างนึงเนี่ยก็ตีกันแล้วนะคะทำให้คลิปนั้นไม่สามารถสร้างได้
อ๋อคือจะเอาคลิปที่เสียทั้งหมดนะมารวมเป็นคลิปเดียว
ใช่คือถ้าเขาบอกกับเธอก่อนว่าเราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังมันก็จะไม่สมเหตุสมผลมันจะไม่สมจริงเข้าใจปะ
เหนื่อยชิบ
<laughs> นี่ไง
เบื่อ
นี่นะคะคือเรื่องจริงนะ
หัวเสียจริงนะเอาจริง
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนไม่ได้เฟก
แล้วคราวนี้ต้องเล่าต่ออันนี้ต้องเล่าจริงๆไหม
ไม่ต้องเล่า <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าถามว่าเรื่องที่มินจูนกำลังจะเล่ามันเป็นเรื่องจริงไหมมันคือเรื่องจริงเรื่
อะไรวะ แล้วคือเราต้องเล่าไหมอ่ะ
องที่เกิดขึ้นจริงแต่
อันนี้ต้องเล่าไปในคลิปไหม
ไม่ต้องเล่าแล้วคลิปนี้คือจบแค่นี้คือจะมาบอกให้ทุกคน
อ๋อ อ๋อคือเหยียบไว้ตรงนี้แล้วพอ
ได้รู้ เหยียบไว้ตรงนี้พอไม่ต้องให้ใครได้รู้ <laughs> ก็คือนี่นะคะก็เป็นและแต่งตัวมานะคะทุกคนตอนแรกเดินเข้ามาจนตกใจเลยว่าโอ๊ยหรือกูจะเอาเรื่องนี้ก่อนดีว่าดูแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่งตัวอะไรก็ใครก็รู้ได้
รู้สึกยังไงบอกทุกคนพี่มินบอกทุกคนไปหน่อยเวลาเราถ่ายคลิปกันแล้วเวลาเราทะเลาะกันมันแรงแค่ไหนบอกทุกคนหน่อย
เอา แบบ คืออันเนี้ยคือมันยังเบานะคือมินสามารถที่บิวอารมณ์กลับมาสวัสดีค่ะอีกรอบนึงได้นะแต่เวลาถ้าเกิดมันเป็นปัญหากันจริงๆคือแบบ
เบามากอันนี้คือซอฟต์มาก เราไม่
ไม่ได้เลยนะ
พูดตรงๆนะประมาณ10คลิปได้อะที่เราไม่เอาเนาะที่แบบถ่ายแล้วไม่เอาอะมีเยอะมาก
คือถึงจะบอกว่าอะเริ่มใหม่เริ่มใหม่แต่ว่าอันนี้คือเปิดใจใช่ไหมว่าทำไมคลิปมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้คือเรามาทำให้ดู
ก็คือแบบสวัสดีค่ะถ้าเกิดว่าเสียงติ้งตึ้งอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย
ก็จะแบบ
เริ่มเฟลอ่ะอีกรอบนึง
ใช่
สวัสดีค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ ก็จะแบบคราวนี้คือแบบน้ำสีหน้าหลายๆคลิปก็เป็นนะคะถ้าสังเกตได้นะคะ
สีใช่ ถ้าสังเกตดูใช่
มันจะมีนะแบบบางทีพูดไปแล้วแต่ต้องมาพูดใหม่อีกรอบนึงเพื่อทำให้คลิปมันดีนะ
บางทีคลิปนะคะในคลิปบอกเลยว่าเหมือนแบบพยายามจะทำให้มันดูตลกแต่สีหน้าอาจจะเพิ่งร้องไห้มาก็ได้นะคะทุกคน
มุกก็เนาะแบบที่แรกเล่นครั้งเดียวครั้งแรกอะมันอาจจะขำแต่ว่าเล่นครั้งต่อไปคือหน้ามันก็คงไม่ขำแล้วอะไรประมาณ
มีเยอะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน <laughs> อาจจะเป็นคลิปที่ดูงงๆหน่อยนะคะแต่จูนตั้งใจที่จะสร้างให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคนที่ไม่ต้องเตรียมกับเขามาก่อน <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบาย